สบายดีทุกคน ทักทายสบายดี มื้อนี้ก็มาพบกับสาวนางสาวคำม่วน Chanel อีกแล้วจ้าทุกคนจ้า ล่าสุดคือนางได้ไปเลื่อนฟีดในโซเชียลมีเดียมาทุกคน และได้ไปเห็นคลิปข้าวเหนียวเสียงแคน เออ ข้าวเหนียวเสียงแคน ซึ่งนางไปเลื่อนฟีดหาหาหาเบิดมื้อเลยมื้อนี้นะ เพื่อจะนำมาทำคลิปให้ทุกคนได้เบิ่ง นั่นก็คือคลิปวิดีโอนี้ทุกคน คลิปวิดีโอข้าวเหนียวเสียงแคน คือข้าวเหนียวเสียงแคนหรือว่าซิ่นไหมผ้าไหมนะ คลิปต้นฉบับหรือต้นฉบับ คือของประเทศลาว ซึ่งถูกเขมรเคลม เคลมไปเป็นวัฒนธรรมของตัวเอง เอาไปแสดงโชว์อยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ นางนางบ่เข้าใจว่าเป็นหยังเพิ่นจึงมักเอาแต่ของของคนอื่น มักเอาของวัฒนธรรมประเทศอื่นน่ะ ไปเป็นของประเทศตัวเอง คือข้าวเหนียวเสียงแคนหรือว่าซิ่นไหมผ้าไหมผ้าซิ่นอะไรต่างๆที่มีการนุ่งถืออะ คือเป็นของประเทศลาวทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมหรือว่าท่าเต้นอะไรต่างๆ คือของสปปลาว ล่าสุดคือไปเคลมเคลมไทย เคลมประเทศเพื่อนบ้าน เคลมประเทศไทย โดนเขาต่อว่า ต่อว่าก็ยังไม่วาย เคลมทุกอย่าง ประณามว่าเป็นของตัวเองไม่ใช่ของไทย อันนี้เอาของเราไปใส่ ใส่ซะคิดว่าเป็นของตัวเอง คืออันนี้ความคิดของนางนะ ถ้าถ้าเป็นแบบว่าอย่างเราอะไปเอาของบ้านคุณมาอย่างเงี้ย คุณจะพอใจไหม คุณจะพอใจไหม เพราะว่าของเราก็เป็นวัฒนธรรมของเราเป็นผลงานชิ้นเอกของประเทศลาวเหมือนกัน ผ้าไหมซิ่นไหมนะคะ นี่เขมรเอาไปใส่ มันได้เหรอ ในความคิดของนาง นางว่ามันไม่ได้นะ แต่การที่คุณเอาไปเนี่ย เอาไปแล้วไม่ได้ห่วงนะ แต่ว่าทำไมต้องไปบอกว่าเป็นของประเทศเขมร ประเทศกัมพูชา ซึ่งวัฒนธรรมของไทยและของลาวมีเหมือนกันคล้ายกัน แถวภาคอีสาน แถบภาคอีสานก็มีชนเผ่าผู้ไทยสมัยสงครามโลกแต่ก่อนนะคะ พี่น้องลาวนะได้อพยพมาอยู่ประเทศไทยเยอะมาก แต่ตามฝั่งเลียบฝั่งแม่น้ำของ ซึ่งมีคนลาว พี่น้องคนลาว มาอพยพมาอาศัยที่ประเทศไทย ตั้งรกรากถิ่นฐานเยอะมาก ก็เป็นอ่าลาวไทยก็เปรียบเหมือนพี่น้องกัน วัฒนธรรมอันเดียวกัน แต่เขมรเราไม่รู้ว่าเราไปเป็นพี่น้องกับเขมรตอนไหนทุกคน นางบ่ฮู้ว่าประเทศลาวไปเป็นพี่น้องกับเขมรตอนไหน บ่ฮู้ที่เอาชุดผ้าไหมซิ่นไหมเอาไปใส่ทุกคน บ่ฮู้ว่าประเทศลาวนี่ไปเป็นพี่น้องกับเขมรตอนใด แล้วก็ประเทศไทยนี่ไปเป็นพี่น้องกับเขมรตอนใดก็บ่ฮู้ แต่ว่าเอาผ้าไหมซิ่นไหมของประเทศลาวไปใส่โชว์อยู่ต่างประเทศ เพลงลาว เพลงลาวอย่างเพลงลูกเขยใส่มองจั่งซี้ ลูกเขยใส่มนต์นะ ซึ่งนางไปเบิ่งใน YouTube มานะ ไปเบิ่งใน YouTube มานะ คน คนที่ร้องเพลงลูกเขยใส่มองเนี่ยเป็นคนแขวงคำม่วน เป็นคนแขวงคำม่วน แขวงเดียวกันกับนาง แต่ แต่อยู่คนละบ้าน ซึ่ง ณ ตอนนั้นนะเพลงเพิ่นเป็น เป็นแบบติดฮอต ติดชาร์ตแรงทุกคน แต่เพลงดังแต่เก่ากลับมาดังตอนนี้ถูกเขมรเคลมไปแล้ว ลูกเขยใส่มองถูกเขมรเคลมไปแล้ว ล่าสุดเพลงไทยก็โดนเขมรเคลมไปหลายเพลงแล้วก็ว่าเป็นของตัวเอง แม้กระทั่งวัฒนธรรมเขาการนุ่งถือเขาก็เคลมเป็นของตัวเองหมด คือในความ ความเป็นคนคุณนะคุณไม่อายเหรอคะ คุณไม่อายบ้างเหรอที่เอาของคนอื่นไป และไปว่าเป็นของตัวเอง คืออันนี้เป็นคนลาวยังรู้ รู้ ถ้าเอาของคนอื่นมานี่ที่ไม่ใช่ของตัวเองนะยังรู้สึกอายเลย อายมากที่ไปเอาของคนอื่นที่เจ้าของเขาไม่ได้รับอนุญาต เป็นอะไรก็ช่างถ้าเป็นของของคนอื่น มันมีลิขสิทธิ์เป็นของตัวเขาเอง เป็นของคนอื่น ก็ยังเอาไป ก็ยังเอาไปนะคะ แล้วนี่ฝั่งประเทศลาว เขามีลิขสิทธิ์เป็นของเขา อาหาร ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวคนสปป.ลาวกินข้าวเหนียวเป็นหลัก แล้วก็กินข้าวสวยเนี่ยเป็นอันดับ เป็นอันดับรองนะคะ แต่มันก็คือเอกลักษณ์ของบ้านของประเทศลาว ส่วนประเทศไทยเขาก็มีเอกลักษณ์เป็นของประเทศไทย นาง นางว่านะ แต่บ้านคุณประเทศกัมพูชาไม่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองหรือยังไง ที่ได้มาเคลมเอาซะทุกอย่างเลย เป่าแคน ฟ้อน ฟ้อนรำวงเนี่ย บัตรสลบเนี่ย ท่าเต้นบัตรสลบนี้คือเป็นท่าเต้นประจำงานดองต่างๆ งานดองที่งานมงคลสมรสที่สปป.ลาว ช่วงเช้านะเขาจะจัดที่บ้านเจ้าสาว งานแต่งที่สปป.ลาว ที่เวียงจันทน์นะคะ ช่วงเช้าเขาจะแห่เขยแล้วก็มาจัดที่บ้านเจ้าสาว ช่วงค่ำก็เป็นงานเลี้ยง งานเลี้ยงเขาก็จะไปจัดที่โรงแรม แล้วก็จะมีคู่บ่าวสาวหรือว่าเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะออกมาเต้น เต้น เต้นท่านี้แหละ เต้นบัตรสลบท่านี้แหละ แต่ก็โดนเขมรเคลมไปเรียบร้อยนะคะ มาจะมาเคลมประเทศไทย ประเทศไทยเขาต่อต้าน คืออันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีนางนางคิดว่าถ้าเราต่อต้านนะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีมาก แต่ถ้าเราไม่รู้จักต่อต้านเขาเนี่ยคือ อย่างประเทศลาวเนี่ยคือส่วนมากคนที่อยู่แถวชนบทแถวบ้านนอก อันนี้ยอมรับนะคะ บ้านนางก็อยู่แถวบ้านนอก คนส่วนมากที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าเป็นพ่อเป็นแม่ของของนาง หรือว่าเป็นพ่อเป็นแม่ของเพื่อนนาง หรือว่าญาติมิตรมิตรสหายต่างๆ เขาไม่ค่อยเล่นโซเชียลมีเดีย คือเขาไม่เล่น ถ้าเขาเล่นเนี่ยคือเขาจะเปิดโลกมาก ส่วนมากเขาก็จะไปทำไร่ทำนาทำสวนอย่างเงี้ยค่ะคือคนสปปลาวแถวแถบนอกนะแทบคนผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยคือเขาจะไม่ใช้โทรศัพท์เลย คือเขาจะไม่เขาจะไม่ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารอะไรเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพวกเขาได้รู้ได้เห็นการกระทำแบบนี้ของประเทศกัมพูชาของประชากรกัมพูชา ที่เอาวัฒนธรรมของสปปลาวไปเผยแพร่แล้วก็คิดเป็นว่าแล้วก็คิดว่าเป็นของตัวเองเนี่ยคือเขาจะโกรธมาก คือเขาจะโกรธมาก เพราะว่าอะไรเขาถึงโกรธคะ เพราะว่าแต่เก่าแต่แก่แต่เก่าแต่แก่สมัยดึกดำบรรพ์นะคือเขาจะรู้รู้มาก่อนเลยว่าอันไหนของของเขาอันไหนของประเทศลาวคือหมอลำการฟ้อนรำวงอย่างเงี้ยอืมถ้าเขาเห็นเนี่ยคือโกรธมากขนาดนางกลับบ้านไปตอนนั้นนางเอาเพลงเอาที่ลูกเขยใส่หมองเนี่ยที่เขมรเคลมล่าสุดเนี่ยไปให้พ่อดูพ่อบอกว่าเอ้ามันเอาไปได้ไงอ่ะมันเอาไปได้จังไดพ่อว่าเป็นเพลงเพลงนี้เป็นเพลงลาวบ่แม่นติเออพ่อนางว่า นางก็เลยว่าก็เพลงลาวแต่เขมรน่ะไปร้องอืมแล้วก็คงจะเป็นต้นฉบับจากเขมรเลยมั้งไม่ใช่ต้นฉบับจากลาว แต่ลูกเขยใส่มองต้นฉบับเป็นของประเทศลาวเป็นของนักร้องของสปปลาวนะคะบ้านเขาก็อยู่แขวงคำม่วนเหมือนกันแต่นางไม่รู้ว่าเขาอยู่อยู่แถบอยู่แถบไหนแต่น่าจะอยู่แถวในเมืองนะคะอันนี้คือนางก็ชื่นชอบในตัวพี่คนที่ร้องในตัวอ้ายคนที่ร้องเพลงลูกเขยใส่มองเหมือนกันแต่เขมรกลับเอาไปทุกอย่างวัฒนธรรมของลาวแถบอาเซียนนี้ไม่รู้ว่าเขมรเคลมไปหมดหรือยังก็ไม่รู้นะคะคืออยากจะออกมาต่อต้านนะแต่กระบอกเสียงเพียงคนเดียวนางก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงต่อแต่ว่า